สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชม วันนี้สองหนุ่มของเราจะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังย่านสามพรานกันไปกันเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บร้านเด็ดประเทศไทยครับผมเช้าๆแบบนี้พระอาทิตย์แยงตาแล้วฮะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเดี๋ยวเราจะพาไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน
อ่า วันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่ทอฟฟี่
เรามีโอกาสได้ออกมาปริมณฑลหน่อยนึงฮะนอกกรุงเทพนิดนึงชานเมืองแถวพุทธมณฑลแถวสามพราน
ครับ อืม วันนี้พามากินอะไรพี่ทอฟฟี่
เห็นไหมข้างหลังเราอะนั่งห้อยขาเอาเท้าจุ่มน้ำกันสบายอุรา
เอ้ยปกติผมเคยเห็นแต่แบบห้อยขาแบบลอยๆเฉยๆอันนี้ห้อยขาแล้วเท้าจุ่มน้ำนะ
อ่า จุ่มน้ำลงไปเลยเพราะว่าอากาศข้างบนเนี่ยมันร้อน
เฮ้ย เออ
เขาก็เลยมีไอเดียบอกว่าเฮ้ยให้ลูกค้านั่งเย็นสบายโดยการใช้เอาขาไปแช่ลงในน้ำเลย
โอ้สุดยอดเลยบรรยากาศน่านั่งมาก
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา
ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาเออ
ไปครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือกัน
ไปครับ
ไอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่
อ๋อไปงี้ก่อน
ว่ายน้ำไปเหรอ
ไปงี้ก่อนไปงี้ไปงี้ไปงี้
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาแห่งนี้ตั้งอยู่ที่สามพรานจังหวัดนครปฐมใกล้ๆกับตลาดน้ำดอนหวายบรรยากาศเป็นร้านริมน้ำมีการแบ่งที่นั่งเป็นสองโซนคือโซนด้านบนที่มีทั้งนั่งทานในตัวร้านและก็เป็นซุ้มไม้ไผ่และโซนด้านล่างใกล้น้ำซึ่งจุดเด่นของร้านก็อยู่ตรงนี้แหละครับที่นั่งโซนด้านล่างนอกจากจะมีโต๊ะญี่ปุ่นแล้วก็เบาะให้นั่งทานกับพื้นแล้วยังเจาะช่องตรงกลางไว้ห้อยขาได้อีกด้วยให้ลูกค้ามานั่งห้อยขาเอาเท้าแช่น้ำไปทานก๋วยเตี๋ยวไปชมวิวไปเพลินๆเย็นสบายครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่ภายในร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขากับพี่เจ้าของร้านคนสวยครับพี่เกศสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้สารภาพตามตรงอาหารเต็มโต๊ะเลยแต่ขออนุญาตพูดถึงบรรยากาศก่อนบรรยากาศดีร่มรื่นแล้วผมรู้สึกนั่งแล้วมีความสุขมาก
ครับ ไอเดีย
ตอนนี้คุณผู้ชม
เนาะไอเดียดีมาก
รู้ไหมว่าเออไอเดียมาจากไหนพี่เกศ
ก็เราอยากให้ลูกค้าสัมผัสธรรมชาติมากที่สุด
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเออเวลานั่งทานก๋วยเตี๋ยวโต๊ะธรรมดามันดูธรรมดาไปเราก็อยากให้ลูกค้าได้ใกล้ธรรมชาติมากที่สุดเลยกลายเป็นว่าให้ลูกค้าเอาเท้าได้สัมผัสน้ำ
ครับ อืม
กลายเป็นนั่งห้อยขาไปเลย
พี่เกดเปิดมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
ปกติจริงๆเปิดมาห้าหกปีค่ะ
เราทำเป็นรูปแบบนี้มาห้าหกปีเลยป่ะ
อืม
ใช่ใช่
อ๋อ
เออ
แล้วก็นอกจากที่เรานั่งอยู่ยังมีโซนข้างหลังที่มีแบบนั่งริมน้ำเป็นซุ้มด้วยนะ
ใช่
อืม
นะใต้ต้นไม้
ใต้ต้นไม้จะลมจะเย็น
โอ้โห
ซึ่งถ้าใครใครไม่ชอบเอาเท้าจุ่มจุ่มน้ำ
ใช่
ด้านบนก็มีนั่งชิวๆธรรมดาก็ได้เช่นกัน
ใช่ด้านบน ใช่
เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยออเดิร์ฟก่อนนะอุ่นเดี๋ยวก่อนที่จะกินก๋วยเตี๋ยวอุ่นกินออเดิร์ฟก่อน
ว้ายจะบ้า
ไม่ใช่เหรอ
โก้คันเหรอ
โง่คัน
อันนี้อาหารปลา
เออเหรอ
อาหารปลา
ลองหย่อนไปลองหย่อนไปดิ
มาแล้วอ่ะเนี่ย
เฮ้ยมันวิ่งชนขา
เฮ้ย
นี่ปลาแรด
มี
ฮะ
ใช่ค่ะ
ใครเคยแบบว่าให้แล้วโดนแบบงับนิ้วไหมนิดนึงใช่ไหมนี่ไงนี่ไง
โอ๊ย
นี่ไงก็เป็น
โดน
เป็นไง
ความความเพลิดเพลินเหมือนเป็นสปาเท้าไปในตัว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะอืม
เดี๋ยวนะอันนี้กำลังซักผ้าป่ะเนี่ย
มันใหญ่โตขนาดนี้พี่เกดเออ
มันใหญ่ขนาดนี้ อันนี้คืออะไรฮะ
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ค่ะ
เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์
ก็เป็น ไม่มีเส้นมา
มีเส้นมีเส้นใช่
มาเส้นเราแยกมาให้
แยกมาให้ต่างหากให้ลูกค้ามาแบ่งทาน
อ่าอยู่ที่ว่า เราจะทานอะไรในนี้ก็จะเป็น่พวกหมูสด
ใช หมู
ลูกชิ้นหมูตุ๋นนะฮะตับเอยไข่ต้มยำมะตูมเอย
อ๋อคือเหมือนกับว่าปกติแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือเราจะมาเป็นแบบชามถ้วยเล็กๆอัน
นะเป็น
ใช่ค่ะ
นี้มาใหญ่เลยคุณอยากทานมากทานน้อยตักกันเอาเองแบ่งกันเลย
ใช่ สำหรับมาด้วยกัน สามถึงสี่ถึงห้า ท่าน
ครับ อุ๊ย
มันเดียว
ตกใจ ไอ้พี่ต๊อฟฟี่
มันกินนึกอยู่ใต้เท้าเราแล้วมันก็ดูดปุ๊บปุ๊บอ่าแล้วก็ยังมีนี่เล้งแซบด้วยนะฮะมีผัดไทยก็มี
อืม ครับส้มตำครับ
ตำสะดุ้งตีนไก่ค่ะ
ตำสะดุ้งตีนไก่
ตำสะดุ้งตีนไก่
ใช่
นะฮะ
ตอนนี้กำลังมาแรงมาก
อ๋อ
โอ้
อืม
บรรยากาศดีเยี่ยมอาหารเยอะแยะมากมายแต่เรื่องรสชาติเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมพี่ทอฟฟี่น้องอุ่นชิมแล้วรสชาติเป็นไงเดี๋ยวเราจะบอกคุณผู้ชมขออนุญาตฝากท้องกับพี่เกดนะ
ได้ค่
ครับผม
ครับผมขอบคุณพี่เกดครับ
ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาคุณผู้ชม
ชิมอาหารกันครับ
ร้านนี้มีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วแล้วก็คนจะแน่นร้านเป็นพิเศษครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เพราะบรรยากาศดีน่านั่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่อาหารของเขาก็อร่อยไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ
เอาได้เวลานะฮะเรามาลุยเลยกันน้องอุ่นครับ
ครับ เอาอะไรก่อนดีพี่ทอฟฟี่
เริ่มจากร้านเขาเป็นก๋วยเตี๋ยว
อืม
เรือ เราก็ต้องจัดก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน
อ๋อมันมีเส้นให้เลือกด้วยนี่
นี่มีเส้นใหญ่นะฮะ
ครับ
เส้นบะหมี่นะครับหรือว่าหมี่เหลืองที่เราเรียกกัน
อืม อ่า
เส้นวุ้นเส้นนะครับอันนี้เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ครับ
อันนี้เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
นะแล้วเกี๊ยวเนี่ยก็ทำเก๋มากรังสรรค์ให้มันเป็นรูปโบ
ลูกโบ
น่ารักน่าชัง
พี่ทอฟฟี่เอาเส้นอะไรอ่ะ
ได้หมด
ผมเส้นเล็ก
อ่ะพี่เอาเส้นเล็ก
ผมเอาเส้นหมี่เหลือง
พี่เอาเส้นหมี่เหลืองด้วย
ผมเอาเส้นใหญ่
ผมเอาเส้นใหญ่ด้วย
อ่ะมึงกินคนเดียวเหรอพี่
โอเคขอบคุณมากพี่รอคำนั้นอยู่
มาถึงร้านทั้งที ต้องลองก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดของที่ร้านกันสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านก็มีทั้งหมูและก็เนื้อ ส่วนเส้นก็จะมีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่เส้นหมี่วุ้นเส้นมาม่าโอ้จะสั่งเป็นแบบน้ำตกข้นๆรสจัด หรือจะสั่งแบบแห้งเน้นเครื่องเยอะๆก็สั่งได้ตามใจชอบเลยครับ
คือคุณผู้ชมต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้ใหญ่แค่กะละมังนะมันเครื่องมันเยอะเนื้อมันเยอะด้วยนะครับผม
แล้วพี่ก็เอาไข่ต้มยางมะตูมไปด้วยอ่า
ครับ อู้แล้วพอมันอยู่ในในในภาชนะที่เป็นกะลามันดูน่าทานมากนะ
มันก็ดูคลาสสิกนะ
เออ
อือ
เป็นไงพี่ทอฟฟี่
รสชาติของน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเขาเข้มข้น
อืม
หอมแล้วก็ปรุงมาพอสมควรแล้ว
อืม
เราอยากเพิ่มอะไรนิดหน่อยก็มีเครื่องปรุงให้
เข้มข้นมากคุณผู้ชมคือรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าคุณผู้ชมคุ้นชินกับการทานเนี่ยตัวน้ำมันจะมีความเผ็ดปลาแรมปลาแรมอยู่แล้วนะพี่ทอฟฟี่นะ
อืม
มาตรฐานก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
น้องอุ่น
ครับ
ลองไปกันที่เมนูแห้งๆดู
ไม่
ผัดไทย
อีกเมนูหนึ่งที่ได้รับความนิยมไม่น้อยคือผัดไทยกุ้งสดมาเป็นถาดทานได้ทั้งครอบครัวเลยครับผัดไทยของที่นี่เขาจะมีเกี๊ยวกรอบมาให้ด้วยนะครับน่าทานมากๆ ถ้าเป็นเมนูซดน้ำยอดฮิตก็ต้องยกให้กับเล้งแซ่บชามนี้แหละครับกระดูกเล้งนอนเกยชามขึ้นมาเลยครับได้กลิ่นพริกขี้หนูสดและก็มะนาวโชยมาแต่ไกลความสนุกของการทานเล้งมันอยู่ตรงที่เราเนี่ยได้นั่งเลาะเนื้อหมูเปื่อยๆที่ติดกระดูกมานี่แหละครับเลาะไปซดน้ำซุปแซ่บๆไปแหมฟินอย่าบอกใครเชียวล่ะครับ เมนูส้มตำของเขาก็เด็ดเหมือนกันนะครับอย่างถาดนี้เรียกว่าตำสะดุ้งตีนไก่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าที่ต้องสะดุ้งเนี่ยสะดุ้งเพราะตีนไก่หรือสะดุ้งเพราะรสชาติที่จัดจ้านของส้มตำกันแน่ใครที่ชอบทานส้มตำไปร้านนี้ลองสั่งมาดูกันนะครับ
งานอีเวนต์ใหญ่ประจำปีของ Workpoint กลับมาให้ทุกคนได้ช็อปชิมชิลฟินกันอีกแล้วครับพี่นุ้ยครับ
ฮะร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่สาม
อ้าว
รวมทุกความจัดจ้านอาหารสินค้าแฟชั่น
จองบูธได้แล้วนะครับวันนี้นะฮะโทรมาเลยครับ ศูนย์ หก สอง หก ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ครับติดต่อคุณเจแปนนะครับ
พบกันนะฮะวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
เจอกันนะครับณ Exhibition Hall สิบเอ็ด สิบสอง Impact เมืองทองธานีนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ค ร้านเด็ดแฟร์ครับเจอกันครับ งานอีเวนต์ใหญ่ประจำปีของ Workpoint กลับมาให้ทุกคนได้ช็อปชิมชิลฟินกันอีกแล้วครับพี่นุ้ยครับ
ฮะร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่สามรวมทุกความจัดจ้านอาหารสินค้าแฟชั่น
จองบูธได้แล้วนะครับวันนี้นะฮะโทรมาเลยครับ ศูนย์ หก สอง หก ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ครับติดต่อคุณเจแปนนะครับ
พบกันนะฮะวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
เจอกันนะครับณ Exhibition Hall สิบเอ็ด สิบสอง Impact เมืองทองธานีนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ค ร้านเด็ดแฟร์ครับเจอกันครับ
ผัดไทยกุ้งสดนะฮะ มาเป็นถาดกันเลยทีเดียว อุ๊ย
เฮ้ยอะไรพี่ท็อฟฟี่
มันงับ
ตกใจ
มันงับ
โอ้ นี่ไง
คือรู้สึกเลยว่ามันงับ
คือมันได้อรรถรสมากคุณผู้ชม
มันงับแล้วตัวใหญ่ด้วย
เรากินไปเราก็ต้องลุ้นด้วยว่าปลาจะตอดขาแล้วเมื่อไหร่ลุยครับคุณผู้ชมครับผัดไทยก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขานครปฐม อืม อืม สุดยอด ผมบอกเลยผมไม่ได้ปรุงนะ
เราไม่ได้ปรุงกัน
เพียวๆเลยคุณผู้ชม
ผมแค่บีบมะนาวไปหน่อยเดียวอร่อยเลย
ดีมากมัน
อร่อยเลย
กลมกล่อมลงตัวอยู่แล้วไม่หวานเกินไม่เปรี้ยวเกินมีความกำลังดีพอเหมาะ
อร่อยเลย
แล้วผมรู้สึกว่าเขาให้เครื่องมาในปริมาณที่ค่อนข้างโอเค
อืม
นะครับในทุกๆคำเราจะเจอกับพวกไข่พวกเต้าหู้พวกต่างๆนานานะลงตัวมาก
กุ้งสดตัวใหญ่เลย
อืมโหยไม่ได้ดีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะเนี่ยผัดไทยก็ยอดเยี่ยมเลย
กินผัดไทยเนี่ย ต้องทานคู่กับส้มตำ
ส้มตำอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาด้วย
ตำสะดุ้งตีนไก่
สะดุ้งตีนไก่พี่ท็อฟฟี่เคยทานไหมผมสารภาพเลยว่าผมไม่เคย
อ่า ไม่เคยทานไม่เคยเหมือนกัน นะแต่ปกติพี่ไม่ไม่ค่อยถนัดตีนไก่
ส่วนใหญ่ถนัดตีนอะไร
ตีนเมีย
<laughs>
อือหือ
อืม
รสชาติส้มตำ อีสานคักๆเลย
คือถ้าเป็นภาษาก็คือแซ่บมาก
แซ่บนัวเลย
ใช่มันจะออกแนวแบบว่าเผ็ดถูกปากคนไทย เผ็ดเลย
ทานคู่กับ ผัดไทยที่ผมบอก เข้ากันดีมากเลย
แล้วมันจะลงตัวขนาดไหน
ลงตัวฮะ
ว่าถ้าสมมุติเราทานเจ้าส้มตำสะดุ้งตีนไก่เนี่ยแล้วซดน้ำเล้งไปด้วยพี่ทอฟฟี่นะ
เอาดิ
สุดยอดเลยอ่ะ
อืมรสชาติแซ่บมาก
โหเล้งเขาดีนะเขาเข้มข้นมากเลยอ่ะ
น้ำดีเลยอ่ะ ดีทุกอย่าง
อืม
ดีทุกอย่าง
ชอบอะไรสุดพี่ทอฟฟี่อืม
อันดับแรกนะ
อืม
ไอเดียชอบบรรยากาศ
ครับ
ถ้าถามว่าเมนูอาหาร love แรกที่อันนี้ก่อนเพราะว่าไม่ต้องปรุง
อืม ใช่ใหญ่ด้วยเยอะด้วย
รสชาติเขาปรุงมาใหญ่เล้งก็แซ่บ
อืม
อันนี้ก็อร่อย
อืม
ทุกอย่างอร่อยหมดเลยแต่ที่ชอบอะไรที่สุด
คือ
พี่ชอบบรรยากาศที่สุด
ใช่ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมเหมือนกันว่าความโดดเด่นที่สุดของก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาที่นี่นะบรรยากาศดีมากคุณจะเหมือนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ชิลๆบรรยากาศดี
บรรยากาศเดียวโอ้ย
คือมันอากาศมันร้อนอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราจะรู้สึกร่มรื่น
บรรยากาศดีมันทำให้อาหารมีรสชาติเพิ่มเติมขึ้น
ใช่นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศนะครับอาหารก็ยอดเยี่ยมมากผมชอบสุดน่าจะเป็นผัดไทยมันถูกปากผมเหลือเกินนะฮะ
อ่ามันช่วย ครับ อ่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาตั้งอยู่ที่ซอยบางเตยสองถนนบรมราชชนนีจังหวัดนครปฐมครับร้านเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นจอดรถได้ที่บริเวณจอดรถที่ร้านกว้างขวางและก็สะดวกสบายกว่า ห้าสิบ คันติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า ครับ
เฮ้ย
อะไร
ได้ยินไหมพี่ทอฟฟี่
ได้ยินเสียงน้ำตกได้ยินเสียงปลาตอด
ไม่ใช่สินี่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 
เสียงอะไรฮะ
มาแล้วครับ
เสียงสวรรค์น่ะเหรอ
พี่เกดให้เสียงสวรรค์ครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ ยังไงฮะ
บอกว่าชมร้านเด็ดประเทศไทยมารับไปเลยครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเดือนเต็มๆหลังจากวันออกอากาศนับไปเลยฮะสามสิบวัน
นั่นก็คือ ครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้ามาทานได้เลยมื้อกลางวันของคุณจะเป็นมื้อที่แสนสวรรค์ร่มรื่นนะครับขออนุญาตทานต่ออร่อยจริงๆเลยเชียว
วันนี้ร้านเด็ดประเทศไทยของเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมของทานเล่นรูปแบบหนึ่งที่มาในรูปแบบของธัญพืชอบแห้งเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ทานเล่นๆให้อร่อยเพลินอย่างเดียวแต่เด่นในเรื่องของสุขภาพและได้ประโยชน์ต่อร่างกายด้วยเดี๋ยวเราตามคุณท็อฟฟี่และคุณอุ่นไปกันเลยครับ
เอาละครับมาต่อกันอีกหนึ่งร้านนะอุ่น
ครับพี่ปี้ครับ
ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรามาเคี้ยวอะไรเพลินๆต่อดีกว่า
อืม เฮ้ยเคี้ยวอะไรอ่ะ
เคี้ยวถั่วไอ
เฮ้ยถั่วนี่คนไทยชอบทานนะ
อ่าเป็นอาหารว่างเป็น snack แล้วก็มีประโยชน์มีคุณค่า
ครับ ที่สำคัญเขาบอกว่าถั่วเนี่ยอร่อยขั้นเทพเลย
ครับผมเพราะว่าชื่อเขาชื่อเขาบอกว่า
ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ถั่วเทพ
อ่า
วันนี้เรามากันที่เรียกว่าคลังแสงเขาเลย
คลังแสงเลยครับเขา
โรงงานการผลิตเขาเลย
มีหลายชนิดมากมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีถั่วลิสงมีถั่วแปรรูปหลากหลายชนิดเลย
อืม เดี๋ยวเข้าไปชิมกันว่าอร่อยขนาดไหน
อ่ามีถั่วไหม
มี
มีถั่วไหม
มี
มีถั่วไหม
มี
ไปถ้ามีก็ไป
ตอนนี้จะมีเรื่องกับพี่แล้วเนี่ยเข้าดีกว่าครับถั่วเทพ
<laughs> ครับผม
ด้วยกระแสในเรื่องการรักสุขภาพที่กำลังมาแรงในยุคนี้ทำให้หลายคนหันมาใส่ใจและดูแลสุขภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือเลือกทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างที่เห็นอยู่นี้เป็นธัญพืชอบแห้งภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่าถั่วเทพซึ่งเจ้าของบอกว่าจุดเริ่มต้นของการทำเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยชอบทานธัญพืชอยู่แล้วจึงมีการพัฒนาต่อยอดและปรับปรุงเรื่อยมาจนได้คุณภาพที่ดีขึ้นต้องบอกเลยว่าเขาใส่ใจในทุกกระบวนการผลิตตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบอย่างดีเพราะในพื้นที่มีเครือข่ายเกษตรกรที่ผลิตวัตถุดิบที่ปลอดสารพิษอยู่แล้วนอกจากนี้ยังใส่ใจในทุกกระบวนการของการผลิตมีการควบคุมระบบความสะอาดเพื่อให้ได้ธัญพืชอบกรอบที่มีคุณภาพครับ
มานะอุ่น
ครับพี่เป้
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของและผู้ก่อตั้งบริษัทถั่วเทพนะฮะ
ครับ
พี่แจ็คแล้วก็พี่ออสครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โหเจ้าของอาณาจักรถั่วเยอะแยะมากมาย
ครับผมทำไมต้องเป็นถั่วนะพี่ขายถั่ว
อืมทำไมจะมาขายถั่วได้
ถั่วมันมันครับมันแล้วก็อร่อยมีประโยชน์ด้วยครับผม
อ่าหนึ่งมีประโยชน์อยู่แล้วล่ะมัน
ใช่ฮะตอนนี้ ใช่ครับเพื่อสุขภาพครับผมตอนนี้ครับเราก็เลยมองว่าถั่วเนี่ยที่คนในครอบครัวเราชอบทานอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เลย
อืม อืม อ๋อครับครับ
ทำให้มันอร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วยเพื่อสุขภาพด้วยครับ
ก็เลยร่วมมือกับเพื่อนพี่แจ็คพี่ออสก่อตั้งขึ้นมาถั่วเทพ
ครับผม ครับ
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วครับพี่
ห้าปีแล้วครับ ปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่หกแล้วครับ
ห้าปี เรามีถั่วทั้งหมดกี่ประเภทครับทั้งหมดเลย
ครับ โอ้หลากหลายชนิดมากเลยครับ
โอ้เยอะมากเลยนะ
เท่าที่เห็นนี้ยังเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ
อืม
แล้วสูตร
อ๋อ
ครับผม
พวกสูตรพวกที่เอามาแปรรูปเนี่ยใครเป็นคนคิดครับหรือไปได้มาจากไหนครับพี่
อืม
ก็จริงๆมันเป็นสูตรที่เราทำในครอบครัวอยู่แล้วนะครับเราเราเริ่มแรกเนี่ยเราทำง่ายๆก่อนนะครับ
ครับ
ก็แบบทอดเกลืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนามานะครับ
ครับ
ซึ่งที่เราอยู่ตรงนี้มันคือโรงงาน
ครับผม
มันคือโรงงานการแปรลงแปรรูปถั่วต่างๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วช่องทางที่เราจัดจำหน่าย
ก็คือปกติเราจะออกงานอีเวนต์ทั่วไปอยู่แล้ว
ครับ
ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ
อืม
แพ็กเกจอย่างเงี้ยเราวางบิ๊กซีพวกเนี้ย
ครับผม อ่าฮะ
ครับเสิร์ฟบนเครื่องบินก็มีครับตัวนี้
ครับผมครับผม
โอ้มีบนเครื่องบินด้วย
ครับผมใช่ครับสองสองตัว
ใช่ฮะ
นี่
นี้
ตัวนี้เสิร์ฟบนเครื่องใช่ครับ
อันนี้คือเสิร์ฟบนเครื่องบิน
อันนี้ด้วยครับ
ทำให้สายการบินครับตัวนี้
ว้าวเป็น snack ทานเล่นระหว่างการบิน
อันนี้ด้วย
ถ้าถามว่าพวกถั่วของพี่เนี่ยถั่วเทพ
ครับ ครับ
มันอร่อยแตกต่างจากถั่วอื่นๆยังไงร้านอื่นๆยังไง
ครับผมของเราสโลแกนคือตามสโลแกนเลยครับถั่วเทพอร่อยขั้นเทพก็คือวิธีการของเราก็คือเราจะคัดวัตถุดิบที่มีคุณภาพอยู่แล้ว
อืม ครับ
ครับอย่างมะม่วงหรือว่าอะไรก็จะมีเม็ดอย่างเงี้ยครับเราใช้
อืม
ดู
ไซส์จัมโบ้เลยครับ
จัมโบ้เลยคือใหญ่ที่สุดเป่งที่สุด
อืม โอ้โห
ครับผม
และราคาสูงนะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ย
ครับ
ใช่
เนี่ยดูดิ
โหใหญ่มาก
ทอดมาแล้วอวบอิ่มเต็มเม็ดมาก
อืม
ครับแล้วก็ผ่านกระบวนการ
แล้วยิ่งดูนะ เอามาทำแบบแปรรูปมีอันนี้เป็นงาดำเหรอครับ
ใช่ครับผม
งาดำครับใช่ครับ
แล้วเคลือบนี่เขาไม่ได้หวงของเลยนะ
โอ้โหแน่นด้วยงาดำเลยนะ
ใช่ครับ
งานี่ชุบไปแบบเพิ่มขนาดมาอีกใหญ่เลย
อ๋อคือพอ
ของเราจะเป็นสูตรไร้น้ำมันหวานน้อยครับเพื่อคนรักสุขภาพ
อืม
อืม
เพราะว่าเทรนด์ตอนนี้เป็นเทรน
อืม
เออ
ด์สุขภาพเราก็จะทำเคลือบบางมากครับ
แบบว่า หวานพอดีพอดี มีเค็มปลาแรมปลาแรม
อืม
รสชาติกำลังดี
ผมเคยทานพวกแบบหวานแสบคอ
ครับ
อันนี้กำลังดีลงตัวเลย
ครับ
ธัญพืชอบกรอบถั่วเทพมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงและเม็ดบัว ซึ่งเขาก็ได้คิดสูตรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อเพิ่มความหลากหลายในรสชาติ แต่ยังคงให้ประโยชน์เหมือนเดิม อย่างเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบของเขาเนี่ยจะมีหลายรสชาติมาก ซึ่งแต่ละรสชาติจะอร่อยต่างกันยังไง ต้องให้พิธีกรของเรามายืนยันกับคุณผู้ชมเองก็แล้วกันครับ
พี่ท็อฟฟี่ผมว่าเราได้รู้จักถั่วมากมายไปแล้วเราลองจิ้มทีละอย่างนะ
นี่เลยนี่เลย
ว่าเราจะชอบอันไหนมากเป็นพิเศษนะ
นี่เลย ผมลองอันเนี้ยเมื่อกี้ก่อนเลยเคลือบงาดำ
อือหือ
หวานกำลังพอดี
อืม
มีเค็มปลาแรมปลาแรม
ผมว่าหนึ่งเลยนะ
หอมงาดำ
เจ้าเม็ดมะม่วงอ่ะมันเป็นคุณภาพดีอยู่แล้วมันเต่งตึงอยู่แล้ว
อืม
พอได้ส่วนผสมที่ลงตัวจากงาดำความหวานกำลังดีเนี่ยยอดเยี่ยมมากเลย
ครับ
ใช่ครับ
ส่วนมาตัวนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคลือบงาผสมขาวดำครับตัวนี้
อ๋อก็คือในถุงนี้เลย
ตัวนี้
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ต่างไงพี่ต่างไง
อย่าง
ก็คืออันนี้จะเป็นงาดำล้วน
จะมี
อันนี้จะผสมงาขาวเข้าไปด้วยครับ
อืม
ผสมกันผสมกันอ่า
ใช่ครับผสมกัน
ความหอมความมัน
อืม
ในอีกแบบหนึ่งเลย
อันนี้จะเหมือนกับว่าผมรู้สึกว่าหวานน้อยกว่างาดำนิดนึงใช่ไหมฮะ
พอรสชาติมัน
อืม
งาดำกับงาขาวรสชาติจะต่างกันกลิ่นมันจะต่างกัน
ใช่
ครับ
คือเราทานมะม่วงหิมพานต์เนี่ยอาจจะ ไม่คล่องคอดื่มน้ำนิดนึงพี่ท็อฟฟี่
เหรอ
อืม
จะเปิดหนักกว่าเดิมมาดิ
อันนี้
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
เออ มันจะเปิดหนักกว่าเดิม
อันนี้งาครับงาครับ
เป็นส่วนผสมงาดำงาขาว
ส่วนตัวนี้เคลือบงาขาวล้วน
อืม
ตอนนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นถั่วลิสงครับก็เคลือบงาผสมขาวดำ
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไส้ในจากเม็ด
เหมือนกัน ครับผม เป็นวัตถุดิบ
เป็นถั่วลิสง
มะม่วงหิมพานต์เปลี่ยนวัตถุดิบ
ครับ
เป็นถั่วลิสงนะฮะแต่รสชาติก็คือรสชาติคล้ายกัน
อืมอันนี้จะออกแนวคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์มันจะมีความมัน
ใช่ครับ
มันหอม
อันนี้จะเป็นถั่วลิสงอ่ะชอบตรงนี้ว่า
นี่ก็นี่ก็ถั่วลิสง
อันนี้เป็นถั่วลิสงงาขาวครับ
งาขาว
เคลือบงาขาว
ชอบตรงที่เขาให้งาดำงาขาวเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะพี่ท็อฟฟี่นะดูดิ
ใช่โอ้โหแน่นๆอ่ะ
ไม่มีหวงของเลยอ่ะ
เนี่ย
อยากกินยังเลยแบบเพียวๆอ่ะ
นะดิเนี่ย
ทำไมของของถั่วเทพถึงได้เต่งตึงขนาดนี้ครับมันเป็นที่เมล็ดพันธุ์หรือว่ามันเป็นที่การ
การคัด
การคัดเหรอฮะ
ใช่ครับ
ก็
อืม
ของเราจะคัดเกรดเลยครับ
คือ
ใช้เฉพาะเกรดจัมโบ้ตัวเนี้ยใช่
อืม
นี่อันนี้คือ เม็ดบัว
เม็ด เม็ด
เป็นเม็ดบัว
อืม
บัวอบ
อบกรอบครับตัวนี้
เม็ดบัวอบกรอบที่
ใช่ครับ
เสิร์ฟบนเครื่องบิน
บนเครื่องบิน
ใช่ครับ
ใช่นะมีแพ็กเกจสวยงามลองชิมลองชิม
อืม ครับ
อืม กรอบ
ตัวนี้ของเราอีกตัวหนึ่งก็จะขายดีมากๆเหมือนกันตัวนี้ครับ
อืม
เม็ดบัวจะมีประโยชน์มากบำรุงเลือดบำรุงหัวใจตัวนี้ครับเป็นยาจีนโบราณตัวนี้
ครับ อืม อ๋อ
ครับผม
เป็นยาด้วยนะ
เพราะฉะนั้นใช่ครับคนจะนิยมทานครับ
อกหักอยู่อกหักอยู่ทานได้ดีเลย
และหาทานยากด้วยครับ ใช่ฮะ
บำรุงหัวใจด้วยนะ
เออ
ใช่ครับ
ได้เลย
อืม
หัวใจแข็งแรงครับ
โหอันนี้ทานเพลินมากเลย
ใช่
อืม
แล้วมันดูรู้สึกว่ามันไม่ไม่มีน้ำมงน้ำมันอะไรให้แบบ มารู้สึกผิดเลยอ่ะ
ร้านถั่วเทพตั้งอยู่ที่ซอยบางเตยสองถนนบรมราชชนนีจังหวัดนครปฐมครับ เปิดขายตามงานอีเวนต์และก็ออนไลน์ เฟซบุ๊ค ถั่วเทพและก็ ไลน์ แอดถั่วเทพติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก เก้า สี่ เก้า ครับ
พี่ท็อฟฟี่ชอบอันไหนสุด
ผมชอบอันนี้ที่สุด
ครับ
เพราะว่า ผมกินตั้งแต่เด็กมันคุ้นชินรสชาติ
อืม อืม
อืมน้องอุ่นชอบอันไหน
ผมพูดจริงๆนะผมว่ามันมันดีทุกอย่างมันอร่อยทุกอย่างเลยแต่ถ้าให้ชอบนะนี่ผมชอบนี้
อร่อยทุกอย่างแหละ อร่อยทุกอย่าง งาดำ
ผมชอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่แล้วแต่พอมีงาดำปุ๊บเพิ่มความหวาน
เออ ใช่ อือหือ
แต่ไม่หวานจนเกินไปกำลังดี
ฮะ
ยอดเยี่ยมนะฮะ ตบโต๊ะเลยเหรอ
ตบโต๊ะเลยอร่อยมาก
อร่อยจริงๆคุณผู้ชมลองชิมดูครับถั่วเทพขั้นทอดแฮ่
เฮ้ยถั่วเทศทอดทอดอ่ะ
แฮ่
ถั่วทอดท่านเทพ
แฮ่
ถั่วเทพถั่วเทพอะไร
ถูกแล้ว
ใช่
ถั่วเทพอร่อยขั้นเทพนะครับ
ถูกต้องครับผมและนี่ครับคือถั่วเทพผู้มีอุปการะคุณที่น่ารักของเราเสมอมานะครับร้านเด็ดแฟร์ของเราไปทุกครั้งไม่เคยพลาดและครั้งที่สามนี้ก็เจอกันแน่นอนกับถั่วเทพ
ใช่
อ่ากันยายนนี้น้องอุ่น
ต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าร้านนี้เด็ดจริงอร่อยจริง
ครับผม ครับ
รสชาตินะครับพี่ทอฟฟี่น้องอุ่นชิมแล้วไม่ให้ไม่ได้จริงๆครับยกให้เป็น
ร้านเด็ด
ร้านเด็ด
ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยครับ
ประเทศไทย
มีแคมเปญดีๆมาฝากครับพี่ทอฟฟี่ครับ
ครับผม
กับแคมเปญที่ชื่อว่าแชะแท็กแชร์ความสำเร็จรับโชคกับเขาช่อง หกสิบ ปีนะครับเขาช่องเขาแจกทองมูลค่ารวมกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทเลยครับพี่ทอฟฟี่ครับ
กติกาก็ง่ายๆครับผมเพียงคุณบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณกับกาแฟเขาช่องในรูปแบบของตัวคุณเองนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาช่อง ดอท คอม นะครับ
ส่งมากันเยอะๆนะครับ งานอีเวนต์ใหญ่ประจำปีของ Workpoint กลับมาให้ทุกคนได้ช็อปชิมชิลฟินกันอีกแล้วครับพี่นุ้ยครับ
ฮะร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่สามรวมทุกความจัดจ้านอาหารสินค้าแฟชั่น
จองบูธได้แล้วนะครับวันนี้นะฮะโทรมาเลยครับ ศูนย์ หก สอง หก ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ครับติดต่อคุณเจแปนนะครับ
พบกันนะฮะวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
เจอกันนะครับณ Exhibition Hall สิบเอ็ด สิบสอง Impact เมืองทองธานีนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ค ร้านเด็ดแฟร์ครับเจอกันครับ
อ่ามา
เอาเอาแบบอร่อยโดดน้ำไหมล่ะอร่อยโดดน้ำปุ้ง
เออ
ลงไปเลย
อ่ะอร่อยให้ขาพอ
<laughs> เฮ้ย ไอ เดี๋ยวดิยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
เอาขาลงดิขา
พี่ใครจะเอาลงได้ดูดิดูปลาขนาดเนี้ย
โอ้โห
ไอ้